ครับต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จังหวัดมุกดาหารของเรา แสดงถึงผล ความร่วมมือในการที่จะทำงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ต้องกราบเรียนว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ 2569 เป็นต้นมาเนี่ย เรามีผลการปฏิบัติในการปราบปรามยาเสพติดได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เป็นความสำเร็จในการร่วมมือกันของหน่วยกำลังตามแนวชายแดนนะครับนำโดยสถานีเรือมุกดาหารนะครับ หรือนรข.ซึ่งได้บูรณาการกำลังกับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ จนสามารถที่จะจับ ยึดยาบ้าได้ถึงประมาณ2,800,000 เม็ดนะครับ ซึ่งเป็นผลการปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมในฐานะผอ.สปส.จังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณหน่วยงานเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่ได้ประสานความร่วมมือแล้วก็ทำงานกันด้วยความเข้มแข็งนะครับ จนเกิดความสำเร็จในวันนี้ และที่สำคัญก็คือในการทำงานนั้นเราคงจะต้องมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้ช่วยกันในการที่จะเป็นกำลังสำคัญของทางราชการนะครับ ในการแจ้งเบาะแสข่าวสารให้กับทางราชการ เพื่อนำไปสู่การจับกุมในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณหน่วยกำลังในพื้นที่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดนะครับ ท่านผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับท่าน ส่วนราชการต่างๆ ตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนทุกสำนักครับกับผมนาวาโทโอรสพุทธโคหัวหน้าสถานีเรือมุกดาหารครับจะขออนุญาต ชี้แจงในส่วนของพฤติการในการตรวจยึดยาบ้าจำนวน2,800,000 เม็ดเพื่อกรุณาทราบดังนี้ครับ สืบเนื่องจากเราได้รับทราบการข่าวนะครับจาก สายลับนะครับว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่นะครับ ผ่านมาตามลำแม่น้ำโขงขึ้นมาราชอาณาจักรไทยนะครับทราบดังนั้นนะครับทางสถานีเรือก็ได้รายงานให้ผู้บัญชาทราบตลอดจนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยขึ้นการควบคุมทางยุทธการนะครับ ตลอดจนฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับพวกเราได้ร่วมวางแผนกัน สกัดกั้นนะครับ ปูพรมตลอดแนวนะครับ ครั้นเมื่อเวลา ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับของวันที่ 29 นะครับทางทีมสกัดกั้นก็ได้ตรวจพบเรือกีบ1ลำนะครับ ต้องสงสัยเข้ามาเทียบท่าบริเวณบ้านโป่งขามนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็พบกลุ่มคนต้องสงสัยนะครับ ที่โดยสารมากับเรือช่วยกันลำเลียงวัตถุคล้ายกระสอบขึ้นมายังฝั่งราชอาณาจักรไทยนะครับ เห็นดังนั้น เจ้าหน้าที่ชุดซุ่มเฝ้าตรวจ ก็ได้ปิดระยะตามยุทธวิธีนะครับ เพื่อที่จะหวังเข้าไปตรวจสอบนะครับ แต่ด้วยสภาพของภูมิประเทศเป็นป่ารกทึบนะครับ ประกอบกับเป็นห้วงกลางคืน ส่งผลทำให้กลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ยไหวตัวทันนะครับ กระโดดหลบหนีลงในแม่น้ำโขงนะครับ เห็นดังนั้น ชุดเฝ้าตรวจที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ได้เข้าควบคุมพื้นที่โดยทันทีนะครับ ตรวจสอบพื้นที่ในเบื้องต้นพบเป็นกระสอบต้องสงสัยนะครับ เจ็ดกระสอบนะครับ โดยวางอยู่บนบกอยู่แล้วเนี่ย ขนขึ้นมาเสร็จสามกระสอบ อีกสี่กระสอบยังอยู่บนเรือยังขนไม่เสร็จนะครับ เมื่อแกะดูด้านในนะครับ พบเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือว่ายาบ้านะครับ คาดว่าประมาณ 2 ล้าน 8 แสนเม็ดนะครับ ก็บูรณาการร่วมกันตรวจยึดของกลางตามที่ปรากฏด้านหน้านี้นะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะทำบันทึกตรวจยึดส่งให้กับ สภ.หว้านใหญ่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป